ค่ะพี่น้องเป็นเรื่องของไรเดอร์เด้อพี่น้อง มีแม่หญิงผู้หนึ่งไปกดอ่าสั่งไรเดอร์ให้ไปส่งบ่ข่อยบ่ฮู้ดอกว่าระยะทางนี่มันหลายมันน้อยขนาดไหน แต่ที่แน่ๆไรเดอร์คุณบ่น่าไปทำร้ายร่างกายของคนอื่นเลยแม่หญิงยืนยันว่าทางแอปมันขึ้นราคาหกสิบหกบาท แต่ทางไรเดอร์นี่บอกว่าร้อยกว่าบาท และก็ต้องการให้แม่หญิงนี่ชำระเดี๋ยวนั้น หรือบ่ก็ไปไกล่เกลี่ยอยู่กับตำรวจเว้าในลักษณะแบบนี้เนาะหรือบ่กดยกเลิกงาน เออ ทางแม่หญิงคาดว่าคิดว่าเจ้าของบ่ผิดวะอ่ะเป็นลูกค้าเนี่ย ฉันบ่ผิดดอก แอปบอกส่ำนี้ฉันก็ต้องจ่ายส่ำนี้เผลอๆฉันจ่ายเกินด้วยซ้ำไปฉันให้ไปเจ็ดสิบบาท นี่คือแม่หญิงเพิ่นว่าบัดที่นี่ไรเดอร์ผู้นี้ได้กดปิดงานหรือเปล่าข่อยบ่มั่นใจ แล้วเพิ่นบอกว่ามีผู้โดยสารคนอื่น กดเรียกรถเพิ่นเฮ็ดให้เพิ่นรู้สึกเสียเวลาแล้วก็หงุดหงิด จึงได้ทำร้ายร่างกายแม่หญิงผู้นี้ แต่สำหรับข่อยนะ มันบ่แม่นเหตุและผลเลย และอีกอย่างหนึ่งแอปนี่น่าจะมีการถอดชื่อไรเดอร์ผู้นี้ออกจากการเป็นวินมอเตอร์ไซค์อารมณ์แบบนี้บ่เหมาะสำหรับทำงานบริการหรอกนะข่อยบ่มั่นใจว่าเฮ็ดแบบนี้มาแล้วกี่ครั้งหรือกี่ราย เรื่องนี้บ่มีความมั่นใจเลย เป็นหยังขนาดมีกระแสโซเชียลทักไปเหมือนข่มขู่เว้ากันตอบโต้กันไปมาเบิ่งก็ฮู้ว่าไรเดอร์นี่เป็นคนนิสัยแบบใดสำหรับข่อยนะข่อยเว้าอีหลีว่าข่อยบ่กล้านั่งรถไปนำดอก แล้วดูเหมือนว่านักข่าวบอกว่าจะมีนักข่าวผู้หนึ่งเคยเรียกไรเดอร์รถลักษณะแบบนี้ เออแล้วก็มีอาการกร่างพอดีว่าเพื่อนอยู่หลายก็เลยเฮ็ดได้แค่ฟึดฟัดแล้วออกไป และตอนนี้คลิปนี้ดังมาก หลายคนด่าแล้วก็โจมตีไปที่รปภว่ามีไว้เฮ็ดอิหยัง คือบ่เข้าไปช่วยเหลือฝ่ายแม่หญิงเลยข่อยคิดว่าเป็นไผไผก็ย้านเนาะเพราะว่าเขาก็บ่ฮู้ว่าไรเดอร์ผู้นี้มีอาวุธหรือเปล่า เรื่องผัวผัวเมียเมียหรือเปล่า หรือว่าเรื่องแนวใด หลายคนว่ารอปภบ่แมนเลย แต่ก็ต้องบอกว่ารอปภอายุเยอะแล้ว และก็มีกระแสขึ้นมาอีกว่า เมื่ออายุเยอะจะจ้างงานเฮ็ดหยัง ลางเทื่อลางคราวข้อยก็คิดไปเนาะ ลางเทื่อรอปภเนี่ย เขามีหน้าที่หลายกว่าที่คุณคิด บ่ว่าสิเป็นการโบกรถ จดทะเบียนรถ อำนวยความสะดวก หรือแม้กระทั่งช่วยเหลือเล็กๆน้อยๆ หลายๆอย่าง ข้อยบ่ฟันธงดอกนะว่าสาเหตุจริงๆแล้วที่รอปภบ่ได้เข้าไปช่วยเหลือทันเหตุการณ์เป็นเพราะอิหยัง แต่ข้อยเชื่อได้ว่าหลายคนบ่อยากสิเจ็บโตและก็บ่อยากเดือดร้อน แต่เมื่ออาชีพเป็นรอปภเป็นผู้รักษาความปลอดภัย ก็สมควรที่จะแสดงตัวตนมากกว่านั้น แต่เชื่อได้เลยว่าถ้ารอปภเข้าไปช่วยไม่เจ็บแค่แม่หญิงแท้ๆ เออ และอีกอย่างหนึ่งสิบอกว่ารอปภบ่ทำหน้าที่ มันก็บ่ถูก ถ้าเผลอๆว่ารอปภเนี่ยบ่เดินเข้ามา ผู้ชายผู้นั้นอาจจะทำมากกว่านี้ก็ได้ สังเกตแล้วเขาบ่ได้สลดบ่ได้เสียใจบ่ได้อิหยังเลย เขายังทำตัวชิลๆธรรมดาไป อ่า ขึ้นโรงพักเหมือนเป็นเรื่องปกติ ซึ่งข้อยมีความรู้สึกว่า หรือว่ากฎหมายเกี่ยวกับการทำร้ายร่างกายของบ้านเมืองเรามันอ่อนด้อยเกินไปหรือเปล่า ถึงบ่มีการกลัวหรือสะเม็นแต่อย่างใด ลางเทื่อข้อยคิดว่า บ้านเรานี่ อาจสิเลี้ยงลูกโดยบ่มีการตีหรือเปล่า เออ ย้านลูกเป็นแผลในจิตใจว่าทำร้ายร่างกายเด็ก แต่บางครั้งก็มีความรู้สึกว่า ต่างประเทศบ่จำบ่ได้คือกันว่าประเทศใดที่เขาเอากฎว่าติดคุกเฮ็ดข้อหาอิหยังสักอย่างหนึ่งแหละ ตี เอาไม้ตีนะ ไม้เรียวเนี่ยตี แต่ข้อยคิดว่าดีนะ เพราะว่ามันเจ็บ มันก็สิย้าน แต่ถ้ามันเข้าไปแล้ว มันไปกินข้าวฟรี ไปนอนกระดิกขา แบบนี้มันบ่ย้านดอก เว้าก็เว้า บางทีไม้เรียวอาจสิเป็นคำตอบให้หลายหลายอย่าง บางทีซุมื้อนี้ที่เด็กก้าวร้าวเป็นเพราะว่าไม้เรียวบ่ได้เฮ็ดงานหรือเปล่า ครูสมัยแต่ก่อนนี่ตีเด็กน้อยเดะพี่น้อง แต่ครูสมัยเดี๋ยวนี้เว้าอย่างเดียว เพราะว่าเป็นหยังแค่ตะคอกเด็กน้อย บางทีผู้ปกครองลางคนก็ไปถึงโรงเรียนไปต่อว่าคุณครูแล้ว พ่อแม่อยู่เรือนก็อย่างว่าล่ะ คลอดลูกมาบ่กล้าต่อยลูก ลางคนนะ ลางครอบครัว ลางครอบครัวก็เออฉันตีได้ แต่ว่าคนอื่นตีไม่ได้ มันก็เหมือนกันแหละ มันเหมือนกับว่าเด็กน้อยมันบ่ได้รับการสั่งสอนมาตั้งแต่น้อยน้อย ลางคนบอกว่าการสั่งสอนบ่จำเป็นต้องใช้ความรุนแรงเสมอไป แต่เมื่อเด็กทำผิดแล้วไม่ไม่เคยได้รับการลงโทษ เขาก็สิบ่ได้รู้เลยว่าอันใดผิดหรืออันใดถูก เนาะ บางทีเฮาสิโยนความผิดไปให้แต่ครูอยู่ในโรงเรียนไม่ได้ ก็ต้องไปเบิ่งว่าทางครอบครัวเลี้ยงดูอบรมมาจั่งใด แต่สำหรับข้อยคิดว่าหากเป็นแบบนี้นานนานบ้านเมืองเราคงถอยหลังไปเป็นบ้านเมืองเถื่อนแน่แน่พี่น้อง สงสัยว่าซุมื้อทุกคนจะต้องเรียนป้องกันตัว และต้องมีหมู่มีพวกให้ได้เยอะๆหรือเปล่า ถึงจะเป็นคนที่ถูกต้องและบ่โดนรังแกหรือว่าจั่งใด แต่สำหรับข้อยว่าเรื่องนี้อะ มันแก้ไขยากอยู่เดะพี่น้อง มันแก้ไขยากตรงใดรู้บ่ ยากตรงที่ว่าทำร้ายร่างกายจ่ายแค่บ่กี่บาทแล้วก็ย่างออกมาชิลเหมือนบ่มีอิหยังเกิดขึ้น เหมือนที่ไรเดอร์คนนี้ย่างออกมาแบบชิลๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น แต่ผู้เสียหายนี่ทั้งได้นอนโรงพยาบาลห่อผ้าห่อผ่อน เจ็บแขนเจ็บขาเผลอๆได้หยุดงานอีก เนี่ย การชดเชยการอิหยังแบบเนี้ย มันคืออิหยังหรือว่ามันต้องเป็นกระบวนการต่อไป หรือว่าแค่นำเสนอข่าวแค่บางช่วงบางตอนกระบวนการยังบ่จบ หรือว่าจบแล้ว เรื่องนี้ข้อยสงสัยเดะ ข้อยสงสัย เพราะว่าข้อยเห็น เอ๊ะ มันยืนให้สัมภาษณ์นักข่าวสบายสบายบ่ได้มีการรู้สึกผิดหรือรู้สึกเสียใจในการกระทำของตัวเอง หรือยังไง คิดไปว่า คิดแต่ว่าแม่หญิงนั่นบ่ยอมจ่ายเองบ่ยอมนั่นบ่ยอมนี่เอง ผลของการเลี้ยงดู เว้าได้คำเดียว